คือภาพของคนไทย ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเป็นเกษตรกร อารมณ์เพลงจะสุข เศร้า เหงา หรือเร้าใจสนุกสนาน ย่อมขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น ความหนาว ความแห้งแล้ง ความยากลำบาก ก่อให้เกิดเพลงช้า เพลงเศร้า เหมือนกับเสียงครวญจากสวนแตงในคราวที่แล้ว ซึ่งจะตรงกันข้ามกับบทเพลงที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ที่แสดงถึงความสุข สดชื่น สนุกสนาน กับความอุดมสมบูรณ์ของสายน้ำ จึงขอฝากทุกๆท่านให้เห็นความสำคัญของสภาพแวดล้อม ช่วยกันรักษาความสมดุลของธรรมชาติ และทุกท่านก็จะมีความสุข ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกสนานกับน้องหน่อยแน่ และวงดนตรีลูกทุ่งศึกษานารีในบทเพลง คลองเชื่อมรักได้ณบัดนี้ค่ะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีหามาสิพี่ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงพี่อยู่ฝั่งทางโน้นไกลพ้นน้องก็ไปฝันน้องจะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอพี่รักมันผูกพันรักกันเรื่อยไปเออ เออ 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 ทนเฝ้าทนเฝ้าทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักรานี้พ่อแม่มาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ด้วยใจด้วยใจพักดีบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ ขอให้พี่เมตตาข้ามน้ำมาขอน้องสักที ขอน้องสิอย่ามัวมาข้ามไปข้ามมา บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีหามาสิพี่ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงพี่อยู่ฝั่งทางโน้นไกลพ้นน้องก็ไปฝันน้องจะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคื นทุกวัน ขอพี่รักมันผูกพันมารักกันเรื่อยไปเออ เออ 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 ทนเฝ้าทนเฝ้าทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากอุรานี้พ่อแม่มาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ด้วยใจด้วยใจพักดีบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ ขอให้พี่เมตตาข้ามน้ำมาขอน้องสักที ขอน้องสิอย่ามัวมาข้ามไปข้ามมา
สวัสดีค่ะ
ว่ายว่ายน้ำมาหาแล้วอ่ะ
เขาว่ายน้ำเสร็จแล้ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ โอ
เดี๋ยวเราต้องคุ้ย